โอเควันนี้จะมาดูกันว่าในปากของป๊อปแคทเนี่ยมันมีอะไรนั่นเองนะข้มาม่ดูกันเลยนี่นี่อ๋อไมนมีอะไรเลยเออเออมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันไม่มีฟันเลยหรอแมวมันไม่มีฟันหรอกมันต้องมีสิ 没事儿。嗯。<laughs> <laughs>